นี่ค่ะ ช่องครูลี JO1 Official นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ เริ่มตั้งแต่ 11 โมงนะคะ ตลาดนี้เริ่มตั้งแต่ 11 โมง เดี๋ยวจะพาไปเลาะเด้อค่ะ จะพาไปชมนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้าง เป็นวันแรกนะคะ ก็จะประมาณนี้ มีปลาเผาขาย มีปลาเผา มีของขาย ตอนนี้ก็ เริ่มจะหมดแล้วนะคะ ขายของดีอยู่นะคะ ถือว่าเป็นวันแรก ของเดือนนะคะ ที่ได้มีเปิดตลาดใหม่เนาะ เปิดตลาดใหม่ มีทั้งกับข้าวสำเร็จรูปเนาะ ของขายหลายอย่าง นี่ก็เป็นน้ำส้ม ตัวนี้เป็นชาเขียว <laughs> น้ำตาล โอ้ ขายดีนะจ๊ะ นี่หมดแล้วค่ะ กะหรี่ปั๊บ อ้าว วันนี้หมดแล้ว ฮะ ทำไมไม่ขายเยอะๆ ขายตั้งแต่ตอนไหน
มา ขายตอนบ่าย
โอ้ เขาให้ขายกี่โมง
ถึง3 ทุ่มค่ะ แต่ว่ามันเป็นนัดแรกทีนี้ก็กลัวคน
โอ้ เป็นนัดแรก ยังใหม่อยู่ เขาใช้ตรงนี้เลยใช่ไหม
ทีนี้ก็มันชนกับตรงข้ามโลตัสเขาอาหารทะเลมาลง
โอ้
คนก็นอนเขาว่า
อาหารทะเลใช่ไหม
ก็เลยตัดสินใจทำวันนี้
ก็เลยวันนี้ได้เท่านี้ เออ ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว
ดีกว่าเหลือ
เช่าเท่าไหร่บ้านน่ะ
อันนี้
ก็ขายได้เนาะ ตอนนี้มีลูกค้าแล้ว วันหลังให้ถ่ายคลิปหน่อยเด้อ โอ้ เดี๋ยวไปดูตลาดโน้นเนาะ ตลาดทะเล เออ นี่ก็จะเป็นหมาล่า5 บาท เป็นครั้งแรก ตลาดนัดครั้งแรกของอำเภออุทุมพรพิสัย เอ้ย ซื้อหยังล่ะ
โอ้ยบ่ทันเห็นมีแนวซื้อเลย
ฮะ เอาหุ่นเดอยู่ทั้งพุ่น
พู้นว่าสิไปอั่นโลตัสอยู่
เพราะว่าคนเยอะเลย
บ่
อาหารทะเลตรง
เห็นบ่อยู่นี่มันตรงกันมันบ่มีคนเนาะ
ทำไมเขาจัดพร้อมกันเลยบ่
อันนี้บ่แม่นมีทุกวันศุกร์บ่
บ่ฮู้คือกัน ถามเพิ่นมึงว่ามีทุกวันศุกร์บ่ มีทุกวันศุกร์ แต่ว่าตลาดนัดที่ โลตัสก็มีจ้ะ คนหลายหลายจ้ะ มันเป็นอาหารทะเล คนชอบอาหารทะเลไง เขามาลง ทุกวันศุกร์ก็จะมีทุกวันศุกร์เนาะ เปิดตลาดใหม่
เปิดวันแรกก็เลยไป
เปิดสนามนี่เลย
สนามนี่ค่ะ
<laughs> เอา
ไปชนกันอยู่พุ่นเพิ่นก็เลยหน่อย
จ้า คนหลายหลายขนาดฝนจะตกเนาะ ก็โอเค วันแรกได้ขนาดนี้ เออ ขายดิบขายดีจ้ะ เดี๋ยว ถ่ายคลิปเดี๋ยวไปลงให้ <laughs> เดี๋ยวทุกวันศุกร์เนาะ ทุกวันศุกร์จ้ะ ทุกวันศุกร์นะคะ ตอนนี้คนก็มาเดิน ราคาไม่แพงนะคะ มีส้มตำ มีทุกอย่าง มียำทุกอย่างค่ะ นี่แม่ค้าสวยมาก มาซื้อนะคะวันศุกร์หน้าก็ขายใช่ไหม วันศุกร์หน้ามานะคะวันศุกร์หน้าศุกร์นี้ก็ซื้อได้ค่ะถ้าใครมาทันปิด3 ทุ่มแต่คงไม่ถึงหรอก2 ทุ่มก็กลับกันแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่แน่โอกาสต่อไปนะคะวันแรกก็เป็นอย่างนี้นะคะ พามาชมบรรยากาศเนาะใครที่ได้ชมคลิปช่องครูลีนะคะมีโอกาสมาเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นปลาหมึกย่างนะคะไม้ละ10 บาท เริ่มขายตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะคะ ถึง3 ทุ่ม6 ชั่วโมงเต็ม นี่ขนมโตเกียวค่ะขนมโตเกียว กินแล้วอ้วนใช่ไหม มีทุกไส้นะคะ ตามสั่งเลยนะคะมีทุกไส้นี่ก็ขายดี นี่ก็หมดแล้วนะคะ นี่เป็นแบบทอด นี่ก็เป็นลำไยนะคะลำไย
เราหยิบง้อมาแต่ไหน
เป็นเที่ยวแรกก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มังคุดโล50 บาท ทุเรียน300ดูทุเรียนโลละ140ทุเรียนระยอง
ค่ะ
อร่อยไหมคะ
หมอระยองค่ะเหนียวค่ะอร่อย
เหนียวอร่อยไม่มีกลิ่นแรง
กินไม่ค่อยแรง
แล้วอย่างนี้เป็นแพ็คเท่าไหร่
มีราคาอยู่ค่ะกรอบนอกนุ่มในค่ะใกล้ฉีก จับเบิ้งได้ค่ะดีมันหมด
เดี๋ยวค่อยเดินต่อนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูนะคะเดินถ่ายคลิปให้ก่อนทุกวันศุกร์ใช่ไหมหนู มาขายทุกวันศุกร์นะคะ นี่เป็นวันแรกนะคะเป็นวันแรก เพิ่มตลาดนัดให้คนได้ทำมาค้าขาย ไม่ต้องไปเฮ็ดกินดอกมาซื้อเอา นี่ก็เป็นเสื้อผ้า เป็นของมือสองนะคะ ของมือสอง อ๋อติดฟิล์มด้วย มีเสื้อกักบ่
เสื้อกั๊กบ่มีค่ะมีแต่เสื้อยืดค่ะ
บ่ อ๋อจ้ะ
2 ตัว 100ค่ะขายถูก
ปิดไฟซะแล้วนะคะ มีเสื้อผ้าด้วยนะคะเป็นวันศุกร์แรก ตลาดนัด อาทิตย์แรกนะคะ ก็มาประมูล มาประมูล นี่ก็เป็นกกน.กางเกงใน ตัวละ100 บาท
อะไรฟูอะไรขอบอะไรตะเข็บอะไรรอยเย็บ
มีทุกรุ่น
เป็นแบบไม่มีฟองน้
ไร้รอยเย็บไร้ตะเข็บ
นิดหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดู ประมาณนี้ค่ะ
ไร้รอยเย็บไร้ตะเข็บตัวเท่าไหร่คะน่ะ
259ค่ะ
อ๋อ259
งานเดียวกันกับของซาบีน่าค่ะซาบีน่าขาย799 899ขึ้นอยู่แล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้ล่ะฮะ
ตัวนี้จะ159เต้าใหญ่ทรงใหญ่
อ๋อเต้าใหญ่ทรงใหญ่
ทรงสปอร์ตจ้า ขายถูกกว่าในจังหวัดศรีสะเกษแน่นอนจ้า
<laughs> ชอบแบบไหนจัดไปนะคะไปค่ะ เยอะค่ะของกินของใช้ก็เยอะที่บ้าน ไม่ได้ไปไหนมีอะไรก็มีชั้นในเต็มตัวนะคะ ครับอิ่มแล้วครับ ไม่รับข้าวบ่าย 3ไปแล้ว <laughs> ปานนั้นก็ยังหุ่นงามส่ำนี้ <laughs> ต้องมาออกกำลังกายบ่ฮู้ได้ว่าเขามีมาก็เลยมาถ่ายคลิปเล่นไป นะคะทุกวันศุกร์นะคะทุกวันศุกร์ของตั้งแต่บ่าย 3ถึง3 ทุ่มนะคะนี่ก็เป็นไก่
เฟสเดินตรงไปไหนก็มีนัก
เป็นไก่ทอดเดี๋ยวจะพาไปดูที่ตลาดนัดอาหารทะเลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเนาะ ตัวนี้เป็นทะเลดองค่ะ ชูชิชูชิ
เอ้าวันนี้ยังไปสอนเขาไปนี่ มันไม่ใช่
เอาบลูชูชิ ตัวนี้เป็นเกี๊ยวนะคะ กล้วยน้ำว้าเอ่ยนะคะกล้วยมีอุ้ยหวีใหญ่จังเลย ฟ้ากล้วยคือหวีใหญ่แท้พี่น้อง นี่ตัวนี้เป็นเกี๊ยวนะคะเกี๊ยวจัมโบ้ โชคดีที่ว่า บ่ร่ำไรเรื่องอยู่เรื่องกินนะคะอยู่ง่ายกินง่าย
เยอะเยอะ
เพิ่นเอาเท่าไหร่ล่ะทุเรียนนางเท่าไหร่นี่
ฮะ 100 280
โอ้บ่แพงดอกมันชั่งละประมาณจักโลเอ๊ะจักครึ่งโลได้บ่
มันบ่ฮู้เพิ่นปาดใส่ถุงอันนี้ไว้
บ่โตบ่ลองชั่งกิโลเธอจะรู้เลยว่าโลละ500แกะแล้วหรือว่าโล600อยู่ตรงนั้นมัน600
เดี๋ยวนี้มื้อนั้นเขาแก่350
จ้ะ อยู่ไสคะ
อยู่ส้มป่อยจ้ะหลายอีหลี
บ่ โอ้ตรงนั้นแม่นบ่
ละ100ก็ได้หลายจ้ะ
เออเอาเดี๋ยวสิไปทดลองซื้อแต่ว่าช่วงนี้บ่ทันอยากกินกินแล้วมัน
ตอนนี้ลดเหลือมา ตะกี้170เดี๋ยวนี้เหลือ130
บ่อ๋อจ้ะ ทุเรียนเริ่มหลายไปเรื่อยมื้อวานไปภูสิงห์
แม่นมันถูกพร้อม
ไปเห็นเต็มสวนเลย
ค่ะ
อู
มั้น
ยภูสิงห์น่ะ
ตีกลับมาเดะ
ฮะ
ทุเรียนจันทบุรีตีกลับมาจากประเทศจีนเกือบ
บ่โอ
สารปนเปื้อ้น มันบ่เอาเลยเทกลับมาหมดเลยจ้ะ
จ้ะ อืม
นี่ล่ะ
แต่ทุเรียนบ้านเราบ่ตีกลับดอกเพราะว่ามันบ่มีกลิ่น
พวก ค่ะทุเรียนจันทร์จนได้นั่งร้องไห้
เพราะว่าบางทีมันกินบ่แซ่บของเรามันกินแซ่บอีหลีเดะ
เลขสองหลักหนึ่งแม่จ้า
จ้ะ แต่ว่าถ้าทุเรียนระยองจะอร่อยนี่ระยองจ้ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีจ้ะอ้าวซื้อหยังล่ะเบ้น
มาเดินเล่นค่ะบอก
นู่นเบ้นตรงนู้นนู่น
ตรงก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ตัวนั้นเป็นอาหารทะเลครูยังไม่ได้ไปว่าจะเดินไปอยู่เลยมาออกกำลังกายแต่ว่าเห็นมีของขายก็เลยไม่ได้ออกเออ อ้าวคุณลุงเราก็มาตัวนี้ขายหมูนำตัวนี้ว้ายขายหมูนำตัวเว้ย หมูทอดแดดเดียว สนใจสั่งได้
เออครับครับครับ
เฮ็ดใหม่บ่ตานี่
ไม่บ่ทันแน่นอยู่
เที่ยวนั้นฉันมีปัญหาฉันบ่กินเลย
บ่
อันเอาไปเข้าตู้เย็นแล้วมันอยู่จั่งซี้มัน 2-3 มื้อมันหืน
อืม
จ้ะ
มันบ่เย็นแรง
ค่ะบ่ตู้เย็นฉันเย็นเจี๊ยบเพราะมันอยู่ด้านในไง
อืม
เราต้องเจาะรูให้มัน
มันบ่ถึง
จะให้ความเย็นมันเข้าไปแทรกมันถึงจะอยู่มีจุลินทรีย์ นี่ทุเรียนทางไหนคะนี่ ทุเรียนมาแต่ทางใดคะนี่
มาจากทางจันทร์ค่ะ
อาจารย์นึกว่าระยอง
มีสลับกันค่ะระยองหมดไปแล้วค่ะรอบนี้เป็นของจันทร์
โอ้ โอ
สลับกัน้ทีละรอบ
โอ้ทุเรียนมันสุกแล้ว
กดแรงมันก็ต้องลงอยู่
มันยังไม่ได้กดเลยค่ะนี่
พอหนังค่ะ
อ๋อเห็ดเพาะหนัง มีทุกอย่างเลยอุ้ยอ่อนซ่อน ถูกหน้ามานะคะ ตัวนี้เฮ็ดเองบ่ใส่กรอกนี่
จ้าเฮ็ดเองค่ะ
อยู่บ้านใดล่ะคะยาย
อยู่ในดีละอุทุมพรนี่ละค่ะ
โอ้ ตรงนี้ ไข่ปลาหมึกโอ้มีหมึกตะนอยด้วยหอยจ้อนะคะ เดินต่อน้ำพร
น้ำพริกปลาย่างิค่ะ
ก
ผักสลัดชะอมค่ะผัก
มีทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อค่ะเด้อกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 Official สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับการ เข้ามาชมมาให้กำลังใจนะคะช่วยกดติดตามให้ด้วยค่ะ